สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเขียนใบคำร้อง เพื่อที่จะส่งให้ผู้ช่วยของอาจารย์ไพศาลนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะได้เข้าพบกับอาจารย์ไพศาล เราจะต้องเขียนใบคำร้องก่อน ซึ่งใบคำร้องนี้นะคะ สามารถรับได้นะจากจิตอาสานะคะ หรือว่าผู้ช่วยของอาจารย์ เวลาเราได้แล้วนะคะ เราก็มากรอกแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ วันที่ก็คือวันที่ที่เราเข้าพบนะคะ หรือว่าวันที่ที่เรากรอกข้อมูลนะ ชื่อก็เป็นชื่อของตัวเราเองนะคะ สมมุติว่า เอ่อ มาทำแทนผู้ป่วยก็เป็นชื่อของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะ ชื่อเล่นนะคะ ของผู้ป่วยนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการทราบบุพกรรมนะ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ใส่เข้าไปตรงนี้ ชื่อหมู่บ้านนะคะ หรือชื่อบ้านนะคะ อย่างบางที่เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีชื่อบ้านนะคะ บ้านจุดๆๆ บ้านจุดๆๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีชื่อหมู่บ้านก็ใส่ชื่อหมู่บ้านนะ ตรงนี้นะ แล้วก็หมู่ที่ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ เอาที่ที่ติดต่อได้สะดวกนะ เอาง่ายๆ คิดวิธีคิดง่ายๆนะ บางคนถามว่าเอาที่อยู่ตามบัตรประชาชนหรือว่าที่อยู่ปัจจุบัน สมมุติว่าจะมีคนส่งจดหมายไปหานะคะ ให้ที่ไหนก็คือตรงนั้นนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะนะ เบอร์ที่ติดต่อได้นะคะ เอาเบอร์ที่สะดวกรับสาย อย่างบางคนผู้ป่วยอยู่ ไอ ซี ยู นะคะ ก็ไม่ต้องเอาเบอร์ผู้ผู้ป่วยมานะ ก็เอาเบอร์ของคนที่ติดต่อได้มานะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เรื่องทุกข์นะคะ เรื่องทุกข์ตรงนี้สำคัญ เรื่องทุกข์ที่สุด เรื่องเดียวเขียนให้ชัดเจนและตรงประเด็นนะคะ ไม่ต้องเล่าเป็นเรียงความ ไม่ต้องแบบนี้นะ และไม่ต้องใส่หลายเรื่องนะคะ ก็คือสมมุตินะคะว่าเป็นมะเร็งนะคะ ปอดระยะสี่ ก็เขียนว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสี่นะคะ เป็นไตนะคะ ระยะสุดท้าย หรือว่าระยะห้านะคะ ต้องฟอกไต ก็เขียนลงไปให้ตรงประเด็นนะคะ หรือว่า หรือว่าอาจจะเป็นนะ พิการนะคะ ส่วนขาตรงนี้นะคะ หรือว่าอะไรก็เขียนเข้าไปนะคะ ไม่ต้องสาธยายเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยค่ะ เขียนมาเป็นเรียงความเนี่ยนะ ทำให้ต้องใช้เวลาในการอ่านเอาสั้นๆง่ายๆนะคะ แล้วตรงนี้นะคะสำคัญอยากทราบนะคะ ถ้ามาครั้งแรกนะ ก็ติ๊กตรงนี้ อยากทราบบุพกรรมและวิธีแก้ไขครั้งแรก นะคะไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะติ๊กอย่างเดียวนะคะอยากทราบบุพกรรมและวิธีแก้ไขนะถ้าคุณมาครั้งที่สองเป็นต้นไป ครั้งที่สองหมายความว่า มาเจออาจารย์หนึ่งครั้งแล้วนะคะแล้วก็ มาไหว้พระนะคะได้ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ส่งไปรษณีย์นะส่งรูปที่ไปไหว้พระให้อาจารย์เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนวันพระและหลังวันพระมารับนิมิต นะคะอันนี้เรียกว่าครั้งที่สอง นะคะให้มาติ๊กตรงนี้ค่ะรับชื่อเจ้ากรรมนายเวรนะคะครั้งที่หนึ่ง เราจะรับชื่อเจ้ากรรมนายเวรครั้งแรกก็ครั้งที่หนึ่ง นะคะมีทั้งหมดเราไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ รับไปแล้ว ก็ยังไม่ได้รับก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้สำหรับคนที่มาครั้งที่สองนะคะหรือว่าการที่มารับเจ้ากรรมนายเวรครั้งแรกนะ ถ้าใครมารับเจ้ากรรมนายเวรครั้งต่อไปครั้งที่สองสมมุติว่าได้ครั้งแรกไปแล้วนะคะสมมุติว่าได้ครั้งแรกนะอาจารย์ท่าน นะ บอกสมมติว่าอาจารย์ท่านบอกนะคะว่า มีแปดคนวันนี้เอาไปก่อนห้า นะคะเราก็บอกว่ามารับเจ้ากรรมนายเวรครั้งที่สองมีทั้งหมดแปดคนรับไปแล้วห้าคน นะคะหมายเหตุตรงนี้อีกก็ได้นะคะว่าคงค้างเจ้ากรรมนายเวรสามคนนะคะตรงไข่ปลาตรงนี้นะ นะคะไม่ต้องสับสนนะคะเอาตามความเป็นจริง นะมารับเจ้ากรรมนายเวรครั้งที่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป นะคะตรงนั้น นะคะ แล้วก็จากนั้นนะมารับเจ้าบุญในคุณสมมติว่าเจ้ากรรมนายเวรเราครบละ นะ เรามารับเจ้ากรรมนายเวรครั้งที่สอง นะคะก็คือมารับที่เหลือสมมุตินะคะเรียบร้อยหมดละจบ รอบนี้ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาหาอาจารย์นะคะหมายความว่าส่งรูปมาให้อาจารย์นะส่งไปรษณีย์มาแค่ครั้งเดียวตอนไปกราบพระนอกนั้นถือใส่แฟ้มมานะ แล้วก็จากนั้นสมมติว่าเราได้เจ้ากรรมนายเวรครบละแปดคนนะคะ เราก็มารับเจ้าบุญในคุณ นะคะตรงนี้นะมารับเจ้าบุญในคุณมารับเจ้าบุญในคุณครั้งที่หนึ่ง นะมีทั้งหมดไม่ใส่เพราะยังไม่ทราบ รับไปแล้วไม่ใส่เพราะยังไม่ทราบ นะ พอเราได้ไปแล้วแล้วเรากลับมาใหม่ ก็จะกลายเป็นมารับเจ้าบุญในคุณ ครั้งที่สองมีทั้งหมดสมมติว่าอาจารย์บอกว่าแปดคนเหมือนกัน นะคะรับไปแล้วห้าคนก็เขียนตรงนี้ คงค้างสาม นะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นหมายเหตุนะคะเราสามารถที่จะขยายความนะคะด้านบน นะได้เลยเนาะแล้วก็ เวลาเขียนตัวหนังสือเข้าไปนะคะ ก็ต้องเขียนตัวหนังสือที่อ่านง่าย นะคะไม่ใช่เขียนหวัด ไม่ใช่เขียนเร็วๆรีบๆแล้วคนอ่านอ่านไม่รู้เรื่อง นะคะตรงนี้นะ เขียนสามารถเขียนอธิบายนะคะด้านบนได้เลยจากนั้นนะคะก็ส่งให้กับผู้ช่วยอาจารย์ นะส่วนคนที่มาครั้งแรกด้วยกันนะคะนี่กรณีที่มาครั้งแรกด้วยกันอาจจะเป็นพี่น้องกันอยู่ครอบครัวเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน นะคะ ก็ถามเจ้าหน้าที่นะคะว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะก็คืออาจจะเป็นพี่น้องกันแล้วก็คนนี้ปวด หัวคนนี้ นะคะเป็นมะเร็งนะคะหรือว่าคนนี้เป็นไตนะคะสมมุตินะคะสมมุติ นะคะถ้าเป็นเป็นพี่น้องกันมาด้วยกันเป็นพ่อแม่ลูกกัน นะคะหรือว่าเป็นเครือญาติ นะ ก็ลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมีบุพกรรมร่วมกันสามารถที่จะไป ที่เดียวกันได้ นะคะเจ้ากรรมนายเวรเป็นคนเดียวกันนะเขาก็จะแม็กรวมกัน แล้วก็ส่งให้อาจารย์ นั่นคือไปสถานที่เดียวกัน นะคะ แต่ถ้าใครนะคะนั่งรถมาด้วยกันเฉยๆแบบเหมารถมาด้วยกันนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะอยู่คนละจังหวัดก็อยู่คนละเคส อยู่คนละที่ นะคะ ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดู นะคะส่วนใครนะคะที่ครั้งที่สองครั้งที่สามหรือว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไปที่เดียวกัน มาก่อนนะคะ ก็เย็บรวมกันได้แล้วก็ส่งพร้อมกัน นะคะตรงนี้นะ มีคำถามใดๆถามเจ้าหน้าที่หน้างานได้นะคะอันนี้เป็น คร่าวๆนะคะแล้วใบคำร้องเนี่ย นะอาจจะไม่เหมือนกัน ไปตลอด นะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามหน้างานแต่หลักการเขียน นะคะหลักการเขียนส่งให้ผู้ช่วยอาจารย์ใช้หลักการเดียวกัน นะคะใช้หลักการเดียวกันเพราะว่าบางทีทำมาคนละเวอร์ชั่น นะคะอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆเนาะเดี๋ยวมีคำถามอะไรนะคะก็สอบถามได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ